ลาเจ็บปลากูตรวจ ยบนอนเออครึ่งคืนได้กูนอน มึงว่ากำและน้องกำซอยลูกบ่าวกูจัดเด็ด มันป้าดูงัวผู้เขียกมาตั้งบนหน้าอกกู ถึงไงปลาเจียบปลานุ่มปลามาจ่อไว้เขาเคยกู กูก็นอนนอนหมดคืนกูกันกันไว้ได้นักนักบนหน้าอกกูช่วยได้ไม่คิดได้กูโยนหนังปืด ซอยก้อยหลันเลย เมื่อจัดโรยโยนเปรตดูไม่รู้ไปลงในป่ามาก็กวาดเลยนะ อีดังนั้นช่วยที่โดวัวกูป่าวิ่ง พอมันป่าวิ่งกูใกล้ถึง พอใกล้ถึงวิ่งกันพอกูวิ่งกันมาหน้ากูยิงมันมันแหลนเบอร์ มาเออจะวิ่งกันดอกมันดอกมันก้าวลงตาดอกลงตัวไปเตะตำวัวออกมาหน้าจาน ไอ้กูใกล้จางระเบิดก็ไม่สบายแล้วซอยไม่ไปแล้วไปจำเป็นแล้วกูนุ่งบายออกกันดีใจแล้ว มันน่าว่ากูยิงออกมาในอันยาวนะแต่เป็น ลำบากคือ ก็อีปืนปรีคือใจลาวอ่ะจ้ะ ตามกาเลยร้อย ก็วัดที่ดีอยู่เปิดเพลงใจเรา โอ้แล้วจะไม่ไปกว้างเดินละ ตัวปลาเปิด ปลาถึง เออปิดได้แล้วเปิดขึ้นใจ หลวน เปิดขึ้นแล้ว ไม่ร้านก็วะ เปิดเพลงขึ้นแล้ว เฮ้ยอย่าเปิด ปิดไม่ต้องเปิด คอยเปิดตายนั่งเหลือคนดูไว้เปิดเพลงคุยหรือไม่ ให้ดูเปิดเพลง ซอยนักกู้เลย กูรับนั่งหมายเลยแล้วมาเปิดเพลงอ่ะ ไม่ได้ ยังเพลงเนอะยังเพลงกูได้แล้วป่าป้า เหลืองเหลือง ไง น่าเนอะแต่มึงไม่กลับบ้านไปน้อยวันก่อนกูนี่ไปอยู่ปัตตานี ไปใกล้หมูใกล้หมูเพื่อแก้เป็น ไปตำร้อยไปเป็นหม้อเป็นบนไก่ตา พอดีกูจะคิดเลยกูลือซอยเล่นมาเล่นมาอยู่ที่ท่านเจ้าแขก ละเล่นเออตุ้งคนแกก็ไม่ชอบเล่นใช่ไหม ตุ้งตื่นเลยก็ป่าหม้อมาทำได้เจ้าแล้วเล่นไม่ไป คนโตก็นำบุญกูเล่นซุ่มนำบุญนำโปรโปรมากูติ้มดีพีได้ตรงปลอกอ๋อ เล่นไปจ้าแกโยกกูเล่นได้ แกว่าเล่นมันจะคิดอย่างนี้ก็นอนเล่นไปเลยตุ้มนำบุญแกวะ ในหม้อจนจะเอานำบุญนี้หลุมหน้าพวกไม่ตีว่าเป็นที่บุญคุณ ว่าอย่ารู้ไปนี่มันช่วยแล้วนำบุญกูเล่น แต่ถ้าไม่รู้ว่าหัวมันจัดเวิร์ก คุณนี่กลับมาอยู่บ้าน คือนั้นหลักตั้งเนี่ยได้เปล่าไอ้เป็ดฟันเนี่ยถึงกลับมาอยู่บ้านอีไปน้อยไปเล่นไปดึงเมียแม่ไปไม่ได้ไร กูก้าวนอนสักพักพอทำใจแล้วกูทำทรงว่าเฮ้ย เฮ้ยพอรู้แล้วรู้รู้แล้ว ไม่ต้องมาบอกกูไปโต เมียว่าไม่รู้บ้านก็เกิดปัญหาเรากันทีเราส่งปัญหานึกว่า มากูเป็นไอ้มือใจมัดอยู่ปัญญาไอ้ถึงมือบ้านกำเป็ดปันหัวจับเลียใส่ล้นเด่น กูจง